สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ผมมาเอาคลิปเก่าที่ผมได้เซฟเอาไว้ แล้วนำมา ทำเรียบเรียงติดต่อกันเป็น ห้า เควสรวมเป็น คลิปเดียวนะครับ โดยที่ว่าเป็นกิจกรรม ลิมิตเควส นะครับ ที่เราจะไปเจอน้องนิต้า ที่อยู่ที่เมืองนัสซอตรงแคริบเบียนครับ แล้วเราจะได้ ให้ของที่เป็น น้ำโซดาผสมมะพร้าว ให้น้องเขาดื่มแล้วเราจะได้ของรางวัล ซึ่งเป็นการอัดอย่างรวดเร็วนะครับ บางช่วงบางตอนผมอาจจะไม่ได้พูด ผมก็จะมา พูดนิดๆหน่อยๆนะครับ ขอรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เราไปที่เมืองนัสซอนะครับ ที่โรงแรมไปเจอน้องนิต้า น้องนิต้าว่าสวัสดี <laughs> ว่าเจออยากจะเจอใช่ไหมเนี่ย เออ ก็เรา เตรียมเอา ของมาให้น้องก็คือเป็น ไอเทมนะครับ ว่าเขาอยาก ถ้าจะมีบทบทนำก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นชุด <laughs> ว่ายน้ำ <laughs> เพราะว่าจะกินน้ำโซดานี่ต้องมีชุดว่ายน้ำด้วย <laughs> โอ้สวยงามเลย โอ้เล่นเป็นอโยรินอยู่นะเนี่ย <laughs> หน้าแดง เอ่อ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ <laughs> ตอนนั้นมีเวลาจำกัดครับ วันสุดท้ายด้วย แล้วก็ผมอยู่นอกสถานที่เล่น <laughs> เอาครับ ก็เอาของให้น้องเขา กดด้วยความรวดเร็วเลย เอาให้ โอเค จบ quest ครับ ครับ ก็ผมมารับ quest สุดท้ายนะครับ มันจะมีหก quest quest ที่หกเลยนะครับ <laughs> ก็ Summer with Nita ตอนสุดท้าย ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลบันทึกเอาไว้ว่าเป็นยังไง อ่า โอเค เราต้องเอา โซดา coconut drink มาให้นะครับ อ่า ไปที่ เมืองนัสซอนะครับ ครับ มาที่เมืองนัสซอนะครับ ตอนสุดท้ายแล้ว ก็ quest นี้จะมีให้นิต้ามี ให้น้องที่อยู่อาหรับคนหนึ่ง แล้วก็น้องยีวาอีกคนหนึ่งนะครับ อ่า เอ็น โอเค ไม่ได้เจอกันตั้งนาน <laughs> ก็กิฟต์ coconut เขามีห้า ห้าชิ้นนะครับ แล้วเรามีจำกัดในเกมรวมได้แค่สิบชิ้น เราเราก็เลือกได้ mate แค่สองคนเองนะครับ ที่จะให้ โอเค ก็ดูเนื้อเรื่องแบบเร็วๆนะครับ <laughs> เอาให้ตอนนี้เลย โอเค เดี๋ยวก่อนกัปตัน เอ่อ รู้สึกว่าจะต้อง อยากจะเดินทาง เดินทางไปที่เกาะโซดานะครับ มีความสุขในการดื่มไหม โอเค ได้เลย คุณไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ได้ยินอะไรอย่างอื่นอีกเลยเออแน่น <laughs> อยากจะสิ้นสุดการเดินทางนี้มีโอกาสได้ไปไปกันเถอะไปที่ไหน ไปที่เกาะโซดา <laughs> ครับเดินทางมาเกาะโซดานะครับพาน้องนิต้ามาในช่วงวันหยุด ในตอนสุดท้ายนะครับ จะขึ้นเพลงแล้วก็ไปรูปน้องนิต้าถือเครื่องดื่ม <laughs> เราจะมีเมดอีกสองคนยีวากับอนิสาอยู่บนเรือด้วย <laughs> ยิงผู้เลย อ่าก็จบ quest เลยนะครับอ่าทั้งหมดหก quest นะครับเป็น quest ลิมิตเควส ได้ของรางวัลเป็นหัวใจ แล้วก็มีเหรียญ coconut นะครับ ผมพามาดู การรับรางวัลนะครับในหน้าเพจที่เขาให้รับรางวัลก็กดรับไปได้ของของน้องนิต้าเป็นหัวใจสีแดงนะครับเราไปแลก เป็นของรางวัลเฉพาะ ของน้องนิต้านะครับ